สวัสดีค่ะ พวกเรา Ugoslabier ค่ะ ชื่อพอค่ะ ร้องนำค่ะ
กันครับ เล่นเบสครับ
มนครับกลองครับ
โอเล่นกีตาร์ครับโอ๊ตชอบเย็ดครับ
ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนอะไรก็ช่วยโหวตให้พวกผมหน่อยก็แล้วกันนะก็อยากจะบอกว่าใครที่ตั้งใจอยากจะโหวตก็โหวตกันซะอย่ารีรอเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะอย่ากวนส้นตีนให้มันมาก มือจับเมาส์แล้วก็กดมาที่ปุ่มโหวตแค่นั้นน่ะ มันไม่ทำให้ควยลีบหรอก
เรโทรสเปคครับ
Retrospect ครับผมเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่เคยผอมมาก่อน
จากนั้นแล้วยังไงครับ
แล้วผมก็แดกเยอะผมแดกทุกอย่างที่ขวางหน้าผมมีความสุขอ่ะทุกวันนี้ผมเรียกว่าอ้วนจนกูไม่กลับเลยครับ
จำไว้นะครับปัญหาผมร่วงผมบางรักษาได้อย่าปล่อยไว้นะครับรีบแก้ไขผมเคยอยู่วง Clash มาก่อนนะครับผมเล่นกีตาร์ครับ
จะขอยืนยันว่าต้องโหวตนะครับถ้าไม่โหวตกูจะจิ้มตาพวกมึงโหวตให้กับวง Ugoslabier ได้แล้ววันนี้หมดเขตวันที่7นะคะพวกเราหวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะโหวตให้กับพวกเราเพราะว่าเราหวังอย่างยิ่งว่าจะได้ไป
หวังอย่างยิ่ง
เป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปกินข้าวโพดที่กรุงโรมนะคะขอให้ทุกคนโชคดี โหวต คุย ตอนนี้พวกผม จับเด็กไว้จำนวน30คนผมให้เด็กอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์นั่นคือสิ่งที่จะ แลกเปลี่ยนกับการโหวต1คะแนนโหวตเนี่ย จะเท่ากับ1ชีวิตของเด็กถ้าไม่โหวตพวกผมจะฆ่าเด็กทีละคนถ้าคะแนนโหวตไม่ตรงเป้า ผมจะเอาเด็กออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ฆ่าพวกเขาซะที่ลานประหารเด็ก ผมจะมีการ โชว์ ชักว่าวผมจะเปิดหนังเอ็ก ในระหว่างการประหารและผมจะ ชักควยของผมโชว์เด็กๆให้เขาได้เห็นควย3นิ้วของผมก่อนที่จะขาดใจ แต่พวกคุณจะไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านั้นก็ได้เพียงแค่คุณโหวตให้กับพวกผม1คะแนนโหวตเท่ากับ1ชีวิต นี่ไม่ใช่การขู่แต่ผมทำจริง <laughs> ผมทำจริงแน่ๆ <laughs> อาชีพของผมก็คือ ขับรถแท็กซี่แต่สำหรับช่วงนี้ผมใช้รถแท็กซี่ของผมในการลักพาตัวเด็ก
จริงๆเดียนเองก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรอกนะคะคือพวกเราก็ไม่อยากจะ ใช้ความรุนแรงเพราะว่า Ugoslabier ไม่นิยมความรุนแรงพวกเราแค่อยากจะนั่งอยู่ที่โรมแล้วก็กินข้าวโพดแล้วก็ดื่มเหล้าขาว ปิ้งย่างพวก อะไรที่มันอร่อยๆนะคะที่แบบคนที่ไม่แมนเขากินกันนะคะเรา คิดว่าคะแนนโหวตเราอาจจะไม่กระเตื้องถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างการจับเด็กมาเป็นตัวประกันแล้วก็ฆ่าเด็กเพื่อแลกกับคะแนนนั่นคือสิ่งที่ เราเลือกที่จะทำสิ่งนั้นเราคิดว่ามันได้ผลแน่นอนถ้าไม่มีการโหวตเกิดขึ้นรับรองกูจะฆ่าเด็กพวกนั้นอย่างโหดเหี้ยม กูจะ ตัดขาเด็กเอาไปทอดรีบโหวตให้ไวเลย
ช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับ ผมอยากจะไปให้ชาวอิตาเลียนได้ เด้าดากผมบ้าง ช่องทางการโหวตก็คือเข้าไปที่ Facebook Hard Rock Bangkok แล้วก็มีแอปพลิเคชันจาก Reverb Nation ให้คุณได้กดโหวตให้พวกเรา หรือไม่ก็ดูตามลิงก์ข้างล่างที่พวกเราแปะไว้ให้ใต้คลิป เท่านั้นเองง่ายๆครับโหวตเลยครับผม
ยังไงก็โหวตให้ Ugoslabier หน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ๊ อยากจะ ปาร์ตี้แบบสีม่วงกับชาวอิตาเลียนคลุกเคล้าอาหารอิตาเลียนเจ๊ว่ามันดีออกกันนะคะ
Thinking how you did me wrong, and I grew strong.